ปิ๊งปิ๊งสวัสดีจ้า นี่เราจะไปไหนกันจ๊ะ
ไปโรงเรียน
ฮะ ไปโรงเรียนไปโรงเรียนอะไรจ๊ะ ฮะ เออ วันนี้ไปโรงเรียนใหม่เหรอ นี่เกทเข้าโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยวันแรกใช่ปะ โอ้เขาไปไหนกันหมดเลย
ไม่
โอ้ ม้าด้วย โอ้ม้าอยู่ข้างหน้าเราก็มี ครับตอนนี้น้องเกด ก็ได้ย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่อนุบาลสุโขทัยแล้ว
ตาม
นู่นนู่นนู่นครูชาตินู่น
ไหน
<laughs> ถ่ายครูชาติ ครูชาติขี่ม้า โอ้ถึงแล้วโรงเรียนใหม่เกต
แม่
ถึงแล้วอ้าวลงได้อึ๊บ เดี๋ยวเดินหาแม่ดิแม่อยู่ไหน พี่กายอะพี่กายไปไหนแล้ว ไหนห้องเกตอยู่ไหน
ไม่
ฮะ ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ้าวไม่รู้แล้วเราจะไปโรงเรียนกันได้ไงล่ะ
ไม่รู้อยู่หลังคาไหน แม่ ห้องเรียนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ชั้นบนชั้นล่าง ชั้นล่าง ไป เร็วๆเกตเร็วนี้ โน่นไป <laughs> ไปดูสิห้องเกตอยู่ไหน จ้ะขึ้นไปเลยพ่อถอดรองเท้าก่อนเกทไม่ต้องถอดเกทใส่ไปเลย1/5สวัสดียัง สวัสดียัง เจอห้องแล้ว
จ้า
<laughs> อ่ะไป ไปดิ สวัสดีคุณครู
ฟุตบอลอยู่ไหน
ไหนห้องนี้ไหม คุณครูครับพาเด็กใหม่มาส่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเข้ามาเลย
ไปถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ถึงห้องเกตแล้ว